อยากติ เอาลงไปเพียหมู่ติ
ต้อนไปฝากหมู่ ตายเด้อ
อัปเดต
บ้าน ยูคามันก็ ยูคามันไปตัดเอาทีละก้องว่าซั่นแล้วว่า รถไถใหญ่ก็มี อีเลอร์ก็มีเลื่อยโซ่ก็มีมึงไปตัดเอารถไปน้ำมันกูก็สิเติมให้มึงเป็นผู้เฮ็ดเนาะ โอ้ มึงข่อยไปตัดยูคาเดี๋ยวให้รัดเนาะ คันมึงบ่ตัดกูสิขายเหมาเด้ว่าซั่น
บ่หมดแหล้วมันเหลือ หมื่นสองหมื่นไปก็ไคอยู่
ไหน
นี่50,000 60,000นี่ได้ไปยัง ธ.ก.ส. ข่อย
เขาบ่ถามหรอก
ใช้อยู่ดีมีแฮงไปปีหน้านี่ก็ใช้ไปแน่ก็สิผ่อนไปนำ
เขาบ่ถามหรอก
ใส่แท็กซี่ให้แม่หญิงนำนี่แหล้ว ว่าหั่น เบิดอันหนึ่งแล้วก็เบิดบ่เป็นแม่สิเอาอีกบ่ แม่สิเอาอีกบ่ สู้บ่ไหวดอก บัดแม่ยืมมาเฒ่าแม่หามาให้ลูกก็แม่หาให้แม่หามาใช้พะนะ บัดหาต่อไปบัดแม่ก็
เหลือล้างแล้วก็เอาไปปั้นแห้ง น้ำล้างความสะอาด น้ำผงซักผ้าล้างทิ่มแล้ว ปล่อยทิ่มแล้ว เข้าใจบ่ยาย เข้าใจบ่ ฮะ เข้าใจบ่ครับ ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้ว เข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหมนะอัพ อย่าเว้ายากเด้อ อย่าเว้ายากเด้อยาย ยายอย่าเว้ายากเด้อ อย่าเว้ายากเด้อยาย เออ อย่าเว้ายากเด้อ อัพเนี่ย อัพอย่าเว้ายากเด้อ แม่ตีเลยเว้ายากอ่ะ เว้ายากแม่จะยิกยิกยิกเลย มันจะตีตีตีเลย อย่าเว้ายากนะ อย่าเว้ายากนะ เออ เอาเว้ายากนะ น้องอาบ
เอาเปิดเปิดเปิดไว้เปิดไว้
ได้ยินไหม เปิดเพลงให้ฟังดีกว่า เปิดเพลงให้ฟังดีกว่า
เปิดไว้เปิดไว้
เสอะออกออก
ซอยในสลับเดี๋ยวจักเดือนละหนูคนสวย
2 เดือนแล้วค่ะ
กินน้ำตาลด้วย
2 เดือนแล้วค่ะ
3 ถุง 50จ้า
รอบก่อนเพิ่นก็มาต่อน้ำอ้อยจังซี่ล่ะ
2 เดือนแล้วค่ะ
จ้าบ่แม่นน้ำอ้อย
เฮ้ย2 เดือนแล้ว
กินบ่เบิด
อาเปอร์ อัปเดต
คันบ่ได้เอาก็สิซอยอยู่ล่ะ รอบก่อนผู้เฒ่าเพิ่นมาเอานำเพิ่นอยู่
ของมันหวาน
ซอยกันเนาะนี่โตนกัน
ผู้ใดนอน ผู้ใดก็พ่อใหญ่สมบูรณ์ เลาก็แบ่งเวลาคือเก่าล่ะ ก็สิแบ่งเวลาให้คือเก่า ยามมื้อเช้าก็เป็นนึ่งข้าว
โอ้ยเบียร์เนี่ยแม่โอ้ โอ้
เจ็บขาเนี่ยบ่ลูก
โอ้
เนี่ยเจ็บขาเนี่ย
ยเอาท่านี้แล้วละแป้ง
โอ้ย เป็นหยังครับ
คือหูจักนี่เด้เจ็บบ่ลูกอ่ะโอ
เจ็บบ่คร้ับ โอ
เจ็บบ่ลูกอ่ะโอ้
เจ็บขา
้ เจ็บขาบ่ลูกอ่ะ
เนี่ยเจ็บตรงเนี้ยเจ็บตรงเนี้ย
เออตีเงินบ่ลูกเออเจ็บบ่ลูกอ่ะ
แล้วไปจับ
โอ้ยว่าเจ็บขา เจ็บขาตะแป้งนี่ มันก็พีกเนาะเด็กน้อยเนาะ เจ็บบ่ลูกอ่ะอดเอาลูกอ่ะอดเอาเออ
อดเอาอดเอา
อืม
โอ้เจ็บขา
อืม โอ้
เออ เจ็บครับ โอ
โอ้ย้ายหั
้
วขวัญบ่ลูกอ่ะโอ้
โอ้
ลูกกูโอ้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 
เบรกเป็นอูเด้อ
นะลูกอ่ะนะ ไปให้ยายพรน่ะนอนอูเด้อลูกอ่ะโอ้ใส่เก็บขาอันนั้นหัดอยู่บ่นาง อันตัวนั้นเป็นจังนึง
หน้าขาวหน้าเนียน
อือ บัดหาตัวแท้ผู้ให้
หลับแล้ว
ตัวนั้นเป็นจังนึง
หน้าขาวหน้าเนียน
อือ บัดหาตัวแท้ผู้ให้
หลับแล้ว ตื่นแล้ว อัพตื่นแล้ว ตื่นมากินมัมแล้ว ยิ้มหน่อย นี่จะนอนต่อ <laughs> ยิ้มนะคะ ให้หลับก็ยัง